ตอบข้อสงสัยที่ว่าแก๊สวิปครีมคืออะไรแล้วใช้ยังไงกัน หลายคนไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรใช้กับอาหารได้หรือเปล่ากินได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะแก๊สวิปครีมตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องดื่มได้ทำวิปปิ้งครีมนุ่มๆฟูๆน่าทานแบบนี้เลยส่วนวิธีใช้ใช้ยังไงวันนี้เราจะมาบอกวิธีใช้ก็ง่ายมากๆแค่แช่กระบอกให้เย็นเจี๊ยบแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็จะเติมวิปปิ้งครีมเหลวลงไปใส่เข้าไปเลยประมาณ 500 ml นะใส่แล้วมันก็จะไม่เกินเส้นขอบตรงนี้เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทปิดฝาให้แน่นๆเลยนะระวังหกใส่หัวตกแต่งให้เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือใส่เจ้าแก๊สวิปครีมยี่ห้อ Softwhip ตัวนี้เลยใช้แค่1นัดก็ได้วิปครีมนุ่มๆฟูๆแล้วเข้าไปตามคลิปแบบนี้เลยนะจากนั้นก็จะหมุนให้แน่นหมุนจนได้ยินเสียงแก๊สแบบนี้เลยจากนั้นเขย่าขวด 20-30 ครั้งแค่นี้ก็เสร็จแล้วสามารถบีบใช้ได้เลยทีนี้การทำวิปปิ้งครีมก็เป็นเรื่องง่ายๆภายใน3นาทีใครที่สนใจก็จิ้มตะกร้ากันได้เลยนะ